มาแก้มือเมื่อวาน <laughs> วันนี้จะมาเดินที่มาเมื่อวานเย็น มันค่ำก่อนนะครับ ก็จะเดินรอบๆไป ลงเขาไปงูนะครับเดินลงไปงูแล้วก็อ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมาตรงนั้น เป็นสันเป็นแนวนะครับ แล้วก็จะกลับมา ที่ทางขึ้นเมื่อกี้ตรงนี้ <laughs> เป็นทางขุดลง แล้วไม่ได้รองเท้ามา แม่เสียท่า ตอนแรกว่าจะเอามาแล้วแต่ลืมเอาขึ้นรถนะครับ แม่ ลงมาถึงนู่น มันเป็นห้วย เป็นทางน้ำไหลผ่าน ว้าว เวลาฝนตกมาน้ำก็จะมาทางนี้ แต่ไม่รู้ทางขึ้นทางไหนเนี่ย นี่นะทางขึ้น ทางขึ้น <laughs> ทางขึ้นทางขึ้น มีรอยรองเท้าคน เดิน นี่มันจะเป็นห้วยพอดีเลย มาแล้ว ยังไม่เจอทางขึ้นเลย นะ ยังมีรองเท้าอยู่รองเท้า เมื่อกี้มาจากทางโน้นนะครับลงไปโน้น แล้วขึ้นมานี่นะ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้โห โอ้ย เฮ้ย เหี้ย ไอ้ยะ อุ้ยแดดใส่กันแดดดีกว่า ของแลน ก็จะวิววิวหน่อย <laughs> ว้าว จะกล้าเสี่ยงไหม ไม่กล้าเสี่ยงเลย ไปแย่เลย มีทางลงไปตรงนั้นอยู่นะมีคนลง ยืนอยู่นั่นคน <laughs> น่าจะฝรั่ง โอ้โห กองแลน จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะต่างชาตินะครับนิยมมามาก อำเภอปายนะครับ วิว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  มันฝรั่ง ว้าว ว้าว มันไม่คนอยู่นั่นคน หายไปไหนไม่รู้ละ
Fuck, you need that thing. That is.
ไปงูนดีกว่า นี่ดูท่าจะไว้คราวหน้าต้องใส่รองเท้าผ้าใบมาโอ้โห แล้วขึ้นไปนู่นนะครับ เดี๋ยวว่าไว้คราวหน้าไว้คราวหน้า ฝากไว้ก่อน paicanyon เดี๋ยวคราวหน้า จะเอารองเท้าผ้าใบมา ต้องปีนไปทั่วเลย โอ้โหวันนี้รองเท้าแตะไม่ไหวครับเดี๋ยวลื่น เสด็จจะไปต่อที่สะพานไปถ่ายรูปสะพานไปที่ลึก หน่อยนึงมันเป็นสะพานนวรัตน์เก่านะครับสมัยโบราณนะครับ มันเป็นที่เขาเรียกขัวเหล็กอยู่ที่เชียงใหม่ แต่พอเขาสร้าง สะพานนวรัตน์ใหม่เป็นสะพาน เหล็กเสริม คอนกรีตเสริมเหล็ก <laughs> ก็ เขาก็เลยยกมาให้ที่ ปายเนี่ยครับข้ามแม่น้ำปายอยู่ทุกวันเนี่ย อันนั้นเป็น สะพานนวรัตน์เก่านะ เป็นเหล็ก เพื่อนมาก็มาแวะดูได้นะครับก่อนเข้าปายก่อนไปเที่ยวที่อื่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะไป แช่น้ำร้อนนะครับที่ บ่อน้ำร้อนปายนะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ <laughs> มาคราวนี้คุ้มเลยมานอนคืนนึง โอ้โหเที่ยวหลายที่ครับ มาขึ้นมาตรงนี้ไม่ดีเลยนี่มีขยะ ไม่น่ามาทิ้ง ต้องเก็บลงไปข้างล่างนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว ขัวเหล็กของเชียงใหม่เมื่อก่อนนะครับ คนรุ่นหลังที่ยังไม่เคยเห็น ขัวเหล็กที่เชียงใหม่นะครับสมัยก่อนก่อนที่จะเป็น สะพานคอนกรีตเดี๋ยวนี้นะครับสะพานนวรัตน์ เดี๋ยวให้มาที่ปายนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้เองครับ นี่คือขัวเหล็กที่อยู่เชียงใหม่ก่อนข้ามแม่น้ำปิง ช่วงนี้ก็เริ่มเข้า high season นะครับก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มไหลมาเยอะมาก ทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยเรานะครับ ทุกทิศเลย เมื่อวานเจอคนนครปฐมเมื่อเช้าเจอคนลพบุรี ไม่เหมาะจังเลย มานอนที่ปายหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปีเขาว่านะครับ น้ำปาย ว้าว เดี๋ยวก็จะไปที่น้ำพุร้อนนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้แช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันถ้าคนเยอะก็ไม่มา